เป็นคุณลูกหมูค่ะจากร้านใส่ใจเบเกอรี่นะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีการให้ชิมเค้กด้วยเค้กอบสดใหม่นะคะ จากร้านใส่ใจเบเกอรี่ค่ะ เชฟคะขั้นตอนแรกในการทำเค้กค่ะ เราต้องทำยังไงบ้าง
แป้งที่เตรียมมาแล้วนะคะ ก็มาร่อนแป้งนะคะ มีแป้ง มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีผงโกโก้ วันนี้เราจะทำช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ ก็ทำเตรียมไปนะคะ
แป้งขออนุญาตสอบถามนิดนึงแป้งที่ใช้ค่ะ จะเป็นแป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งเค้ก
เป็นแป้งเค้กค่ะ
อันนี้คือเป็นแป้งที่ร่อนแล้ว
ใช่นะคะ เราร่อนมาแล้วนะคะ เพื่อ รวดเร็วนะ เนาะกระชับเวลาก็เราร่อนแป้งนะคะ ก็เทแป้งลงไปในอ่างผสมนะคะ แล้วก็ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะส่วนผสมของน้ำก็จะมีไข่นะคะ มีไข่มีนมนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมเนี้ยส่วนมากแล้วเราจะไม่ใช้ผงฟูนะคะ แล้วก็จะไม่ใส่สารกันบูด นะคะ แล้วเราก็ใส่เป็นพวก ธรรมชาตินะ ก็เป็นมะนาว เทลงไปนะคะ
อันนี้เรียกได้ว่าอร่อยแล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคด้วยนะคะ
เราจะไม่ใช้ผงฟูเยอะนะคะ เทคนิคนึง แล้วก็คนนะคะ
ตรงในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้มิกเซอร์ผสมนี้ได้ไหม
ถ้าเราใช้มิกเซอร์ผสมนะคะ บางครั้งมิกเซอร์มันจะมีความหวานเยอะเกินไปนะคะ แต่น้ำตาลเราจะปรับได้ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เพราะหลายๆคนก็กลัวอ้วนนะคะ ก็ ผงโกโก้เราก็ปรับได้ เพราะว่ามิกเซอร์เนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกส่วนผสมได้เยอะนะคะ ก็แนะนำให้เรา แยกส่วนผสมนะคะ แล้วก็เติมส่วนผสมที่เราต้องการได้นะคะพอเราทำเนาะก็คนแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเหนียวๆนะคะ
ก็คือว่าควรให้เข้ากันใช่ไหมคะ
นี่เสร็จละ ใช่ คนให้เข้ากันธรรมดานะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ ใช้มือตี ถ้าเป็น homemade เบเกอรี่นะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ให้มี texture นิดนึง จะได้มีฟองอากาศและเนื้อเค้กจะได้นุ่มๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ นะคะ
อันนี้พักไว้ได้นานกี่นาทีคะ
ก็เราก็มาตีส่วนผสมที่2นะคะ คือทำไข่ขาว
อันนี้คือเป็นส่วนของเนื้อ
ใช
อันนี้ต่อไปจะเป็นเคล็ดลับใช่ไหมคะ
่ เสร็จละ ใช่ ก็จริงๆแล้วไข่ขาวก็ไม่มีอะไรเนาะ ใช้ไข่ขาวแค่2ฟองก็ได้นะคะ ง่ายๆเนาะ ก็เทส่วนผสมของ ตัวนี้จะเป็น Cream of Tartar นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผงไข่ขาวฟูนิดนึงนะคะ
นี้เป็นเคล็ดลับเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใส่แค่นี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องไปใส่สารผงนุ่ม ไม่ต้องไปเติมพวก ก็เนาะถ้าเราทำ homemade ที่บ้านใช่ไหมคะก็ไม่ต้องไปเติมพวก ส่วนเติมเต็มเป็นผงนุ่มเป็น สารแบบทำให้ผงเค้กนุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็ยืดเวลาเค้กยาวๆไม่ต้องนะคะก็ทำเสร็จก็ทานเลยนะคะ ก็ทานเสร็จคนที่บ้านกินก็ หมดละนะคะ
เชฟขาขออนุญาตเรียนถามนิดนึงใช้ความเร็วเท่าไหร่คะหลายคนสงสัยมากเลย
อ๋อใช้จริงๆแล้วเวลาตีพวกนี้นะคะ ก็ถ้าเราทำที่บ้านเนาะก็ เป็นแบบ homemade ก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีใหญ่ก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้ speed 1นะคะตีไปเรื่อยๆนะคะให้พวกไข่ขาวขึ้นฟูนะคะแล้วก็ค่อยเติมน้ำตาลลงไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้คือต้องค่อยๆเติมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเติมน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะก็เติมลงไปสักประมาณ3ครั้งนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้มันขึ้นฟูนิดนึงนะคะ ก็รสชาติเค้กช็อกโกแลตก็จะไม่หวานนะคะ
ส่วนของไข่ขาวที่ช่วยให้เค้กเป็นยังไงบ้างคะ
คือไข่ขาวนะคะจะทำให้เค้กเนี่ยนะคะ ของเราเนี่ยฟูสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ให้เลือกไข่ขาวเป็นของสดนิดนึงทีนี้พอเราต้องการความฟูสุดท้ายเราก็ใช้ speed ความเร็วสูงสุดนะคะ ตีสักประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ
เหมือนว่าตอนแรกเราใช้ความเร็วไม่มากประมาณปานกลางหลังจากนั้นหลังจากที่เราเติมน้ำตาล สักรอบที่สองรอบที่สามเนี่ยเราก็ใช้ความเร็วสูงนะคะเพื่อให้ไข่ตั้งยอดอ่อนใช่ไหมคะ
ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะตีไปจนกว่าไข่ขาวเราจะตั้งยอดนะคะ
เรียนเชิญด้านหน้าได้ค่ะ
ทำเองที่บ้านก็ได้นะคะ ตีประมาณนี้นะคะ ก็ได้ละเริ่มจะได้ละนะคะ ไข่ขาวก็จะเริ่มแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เขาจะเริ่มเนียนแล้วก็ ฟู เหมือนครีมเล็กๆเลยเนาะเหมือนครีมเลยค่ะ
นะคะก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย
อันนี้ค่ะ อันนี้คือครีมคือไข่ขาวที่ตั้งยอดอ่อนนะคะถ้าเกิดว่ามากไปกว่านี้ก็คือเค้กมันจะเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆเราก็สามารถตีได้แต่ว่าไข่ขาวสุกคือไม่แข็งตัวมากกว่านี้นะคะก็แค่เขาจะตั้งยอดอ่อนตั้งยอดขึ้นมาแล้วก็จะแค่เป็นส่วนผสมที่ทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยเนียนขึ้นแค่นั้นเอง
อันนี้คือเหมือนเป็นเคล็ดลับที่ ต้องใช้ความชำนา
ใช่ค่ะแล้วก็เลือกไข่เป็นด้วยเพราะว่าถ้าเราเลือกไข่ไม่สดนะคะเวลาตีพวกเนี้ยก็จะแบบว่า ไข่ขาวจะไม่ตั้งฟูแบบนี้ แล้วก็จะตีไข่ขาวก็จะเป็นน้ำ สามารถใช้ไข่เบอร์1ได้ค่ะเบอร์1เบอร์0อะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเบอร์0ก็ต้องแบบ ตีดีๆหน่อยเพราะว่าเบอร์ใหญ่เซลล์ใหญ่ก็จะเยอะไป นะคะแล้วก็ผสม การผสมไปเลยนะคะ ก็วันนี้ทำสูตรหนึ่งนะคะก็จะได้ประมาณ 10-15 ถ้วยก็ไม่ต้องแบ่งนะคะ ก็ปาดไข่ขาวลงไปเลยนะคะ
ตอนนี้เชฟกำลังพิถีพิถันกับการ นำครีมออกมานะคะ อันนี้เรียกเป็นไข่ขาวเนาะไม่ใช่ครีมใช่ไหมคะเป็นไข่ขาวค่ะต้องขออภัยด้วย นี่ค่ะ
แล้วก็จะมาคนไข่ขาวนะคะให้เข้ากับช็อกโกแลตที่เรา ผสมไว้เมื่อกี้นะคะ เวลาผสมก็ไม่ต้องผสมเยอะนะคะก็เดี๋ยวไข่ขาวจะยุบตัวนะคะ
อันนี้เรียกเป็นวิธีการตะล่อมเค้ก อยากรู้ถ้าเกิดว่าเราทำแรงไปมากกว่านี้ล่ะคะเชฟ
ก็เดี๋ยวไข่ขาวยุบตัวนะคะเวลาทำเค้กมาก็จะไม่ฟูนะคะแล้วก็จะได้แบบเป็นบราวนี่แทนนะ แค่นี้นะคะเสร็จละ นี่คือเนื้อของช็อกโกแลต เรียบร้อยค่ะ
เมนูนี้ง่ายมากเลยนะคะ
พร้อมอบนะคะ
จากนั้นเราก็จะมาเก็บงานนะคะกันใช้พยางกระดาษ
แล้วเราก็จะมาทำการบดนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวก็จะเลือกใช้ฟอยล์นะคะของยี่ห้อนี้นะคะ Star Products นะคะเพราะว่า คือเป็นคนที่ทำเค้กมานานใช่ไหมคะแล้วก็จะรู้สึกว่าเวลาทำเค้กจะมีปัญหาเยอะเนาะเราก็จะแบบเจอว่าเค้กไม่ฟูบ้างสีไม่สดอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นใช้ของตัวเนี้ยชอบเพราะว่าสีสด นะคะไม่ต้องใช้ส่วนผสมของสีสังเกตไหมคะว่าเราจะไม่ใช้กลิ่นช็อกโกแลตแล้วเราก็จะไม่ใช้สีน้ำตาลปกติเราจะโดนหลอกเนาะ นะ <laughs> นิดนึงนะคะบางครั้งเราจะใช้แบบสีช็อกโกแลตบ้างแล้วก็สีน้ำตาลบ้างแล้วก็เติมกลิ่นลงไปแต่อันนี้ไม่ต้องนะคะยิ่งถ้าเป็นแบบเค้กพวกเค้กอย่างเงี้ยนะคะเค้กใบเตยอย่างเงี้ย เราก็จะได้สีสด อย่างเงี้ยนะคะสีมันจะสดนะคะบางครั้งเราทำเค้กดีเนาะสูตรก็ดีดีแต่พอเวลาออกมาสีเพี้ยนเลยประมาณนี้นะคะสีมันก็จะสวย ซื้อทานที่ร้านอเมซอนนะคะทั่วไปนะคะร้านใหญ่ๆถ้าเป็นอเมซอนเอเวอร์นิวนะคะจะมีเค้กใส่ใจนะคะ
อันนี้แอบส่องเบอร์โทรได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะเราจะมีการออกไลฟ์ของ
แล้วก็
Star Product ตอนนี้เราออกไลฟ์ของ Star ของ Star Product เป็น Star Product อยู่นะคะ
อ๋อ เหรอคะ อ๋อมีอเมซอนประมาณกำลังจะลงประมาณอีก10สาขานะคะแต่ว่าที่ iMobile ก็ลงนะคะแล้วก็จะมีชาวดอยนะคะที่ใช้ของ ถ้วยฟอยล์ตัวนี้อยู่นะคะ ใช่ก็คือจากเค้กใส่ใจนะคะก็จะมีโลโก้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะคือจริงๆแล้วจะบอกว่าเรามีแต่สูตรดีบางครั้งก็ไม่พอนะเราก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ดีด้วยแล้วก็ บางครั้งออกมามันจะได้มีความมั่นใจ <laughs> ทำสูตรอร่อยทำไมไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไอ้นี่ก็เก็บรักษาง่าย นะคะเก็บรักษาง่าย ไม่ต้องเปลืองผงฟูนะคะ
เชฟขาสูตรนี้ได้ประมาณสักกี่ถ้วยคะ
ถ้าเป็น C618 นะคะก็จะได้ประมาณ 14-15 ถ้วยนะคะแต่ถ้าเป็นฟอยล์เบอร์นี้นะคะน่าจะได้ประมาณ 20 ถ้วยได้นะคะ นะคะเรามาดูกันเราพิสูจน์ว่า เวลาเราออกมาปุ๊บนะคะ สูตรอร่อยแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นะคะ เราก็มา ใช้ตัวเนี่ยเหยือกนะคะเท
เค้กกำลังน่าทานมากอ่ะ ส่วนผสมข้นมากนะคะ
ใช่ต้องเป็นส่วนผสมข้นๆแบบนี้นะคะส่วนผสมจะต้องไม่เหลวนะคะ
อันนี้เป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราเทเค้กได้อย่างสวยงามใช่ไหมคะ
แล้วก็มาเทกันนะคะ จริงๆนะคะก็จะเทไม่เยอะมากสังเกตไหมคะเพราะว่าตัวความร้อนคือฟอยล์ตัวนี้จะดีมากตรงที่ว่ามันจะช่วยเรื่องการกระจายความร้อนได้เยอะมาก เราจะเทียบได้เลยเวลาเราอบกับอลูมิเนียมนะคะถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ย มันจะสุกตรงบริเวณรอบๆแล้วตรงกลางก็จะไม่สุกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าตัวนี้ก็จะสุกหมดเลย ส่วนตัวจะชอบมากนะคะ เราลองดูเนาะเราหยดลงไปแค่ครึ่งเดียวนะคะด้วยความร้อนมันกระจายตัวมันก็จะแบบเต็มเองนะคะ
ถ้าอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ฟอยล์อบเนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลาไม่นานเพราะว่ามีการกระจายตัวมีการกระจายไฟอย่างดี
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็บางครั้งที่บอกว่าใช้เวลาอบเค้กประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใช้ฟอยล์ตัวนี้พี่ก็จะใช้เวลาแค่12 นาที นะคะก็สั้นมากประหยัดไฟที่บ้านนะคะ
แป๊บเดียวก็ได้กินไม่ต้องทนหิว
ไม่ต้องทนครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ
อันนี้ก็เทประมาณเกือบครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าเลยครึ่งคะเนี่ย
ใช่ ก็เทประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่ต้องเปลืองแป้งด้วยนะ ไม่ต้องเปลืองพวกวัตถุดิบด้วย เพราะว่าถ้าใช้ฟอยล์แล้วมันช่วยให้มันฟูอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปเปลืองผงฟูด้วยนะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะทุกคนค่ะ
5 นาทีนะคะ เราก็จะได้กินละ
แป้นเหมือนมือจับบาง
เพื่อให้ได้
เพราะว่าเขาชื่อร้านใส่ใจเบเกอรี่นะคะเขาจะต้องใส่ใจทุกขั้นตอนในการทำแน่นอนค่ะ สูตรนี้ทำได้ 20 กว่าถ้วยเลย
ได้เท่าไหร่คะเรานับยัง
20 ถ้วย
โอ้
เยอะมาก ถ้าใช้44330ได้ประมาณ 20 ถ้วย ถ้าเกิดใช้ 4618 ตัวที่คุณลูกหมูใช้อยู่จะได้สักประมาณกี่ถ้วยนะคะ
15 ถ้วยอะค่ะ
ถุงหนึ่งก็ทำได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็เราได้เยอะมันก็ดีเนาะเราทำค้าขายใช่ไหมคะเราก็จะได้กำไรเยอะๆ คือบางครั้งเวลาเราไปทำ เราก็จะคิดแต่ลดต้นทุนจริงๆไม่จำเป็นต้องลดต้นทุนนะคะใช้คุณภาพแบบนี้แหละนะคะแล้วก็ใช้ส่วนประกอบของอุปกรณ์ช่วยเอานะคะ ทีนี้เรามาอบกันดีกว่า
หลังจากนี้คือเราจะทำอะไรต่อนะคะเชฟ
ก่อนอบ ก็เดี๋ยวเรามาอบกันนะคะอบเค้กถ้าก่อนอบเค้กก็ต้องเคาะนิดนึงให้ ฟองอากาศออกไปนะคะ
ถ้าเค้กในเนื้อเค้กมีฟองอากาศมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะ มีส่วนในเรื่องของรสชาติหรือว่าอะไรบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าฟองเยอะมากแล้วคือมันก็จะทำให้เค้กไม่เนียนเนาะบางคนไม่ชอบเค้กเนียนแต่ถ้าเป็นเค้กโฮมเมดนะคะก็ฟองมีฟองอากาศนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเนียนมากเพราะว่าเราไม่ใช่บัตเตอร์เค้ก
อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับลักษณะของเนื้อเค้กที่เราเลือกใช้ด้วย
อ่าแค่นี้เอง เรามาทำการอบกันนะคะ ใช้เวลาอบ12 นาทีนะคะเราก็จะได้กินเค้กละ
ทำก็แป๊บเดียวอบก็แป๊บเดียว
ใช่แล้วเวลาอบเราก็ใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ แล้วก็ใช้ไฟร้อยประมาณ170 องศานะคะ
โอเคค่ะขอทวนอีกรอบนึงไฟนะคะเราจะใช้ไฟบนล่างนะคะไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะแล้วก็ใช้อุณหภูมิ170องศา
เมนูนี้นี่จริงๆแล้วทำเวลาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ30 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อความอร่อยเพียงแค่30 นาทีเท่านั้นเองนะคะ รวมอบด้วยเหรอ รวมอบด้วยค่ะ
เพราะว่าเชฟบอกแล้วค่ะว่าเวลาที่เราใช้ด้วยไฟเนี้ยเราจะใช้เวลาอบแค่12นาทีเท่านั้นค่ะ
อบลม อยู่ในเปิดเกตอันนั้นนะคะ
เตาอบเล็กกว่านี้
ยังไงก็ใช้ไฟที่
ใช่ค่ะก็คือใช้ไฟ170องศาแล้วก็เปิดไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะ
อันนี้คุณลูกหมูจากร้านเค้กใส่ใจค่ะถ้าเกิดว่าไปตามร้านปตทนะคะร้านกาแฟ
เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเชฟก่อนนะคะ
ก็คือว่าไป วันนี้คุณลูกหมูเจ้าของร้านมาทำให้ทานเป็นประจำแล้วเดี๋ยวคุณหมูร่วมทำตอนถึงตอนขึ้นนะคะ ปกติทำขนมหม้อ เราซื้อใช้ของผิดกฎหมายค่ะ ถ้ายังไม่ใช้เดี๋ยวเรา
ตั้ง
ให้ไปลองทำดูนะคะ ได้ไปลองทำดูเผื่อว่าดูสูตรแล้วจะได้
จับเวลาเรียบร้อยละนะคะ
บ้านด้วย
ค่ะ รอเวลาอีก12นาทีนะคะเค้กของเราก็จะสุกเชฟขา หลังจากที่เราเอาเค้กเข้าอบแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไง
เรามาทำหน้านิ่มกัน นะคะมาทำหน้านิ่มกันนะคะ ก็หน้านิ่มทำง่ายๆนะคะ
เดี๋ยวนี้ขออนุญาต
เดี๋ยวเรา มีเค้กให้ทานใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองชิมเค้กก่อนดีกว่าไหมคะ ว่ารสชาติเค้กมาเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าเคล็ดลับให้เค้กอร่อยใช่ไหมคะ ใช้ไหมผมว่ามีส่วนมากนะมีส่วนมากเพราะว่า มันช่วยทำให้ฟูแล้วมันทำให้เดี๋ยวดูเดี๋ยวชิมกันค่ะเดี๋ยวชิมแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูต้องบอกว่าการเก็บความร้อนดีๆอ่ะ ถ้าเราอบนานๆอ่ะมันสูญเสียสารอาหารเหมือนกันนะคะ มันจะทำให้เหมือนกับ ความหอมของเนยของกลิ่นต่างๆหายไป ใช้ตัวนี้อยู่ชอบมาก
ที่เห็นโชว์ข้างหน้านะคะ ก็จะมีตัวสั่ง2,900ด้วยคือระหว่างที่ทุกคนชมแล้วก็มีที่
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เชฟจะทำ ช็อกโกแลตราดหน้าเค้กนะคะ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกหมูขาโปรโมทตัวเองนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวมีนามบัตรนะคะ เดี๋ยวช่วยแจกนามบัตรก็ได้ค่ะ อ๋อซื้อได้ที่ร้านอเมซอนนะคะ ออกไปตรงศูนย์แจ้งวัฒนะ ตรงข้างศูนย์แจ้งวัฒนะก็มีนะคะ ร้านไอโมบายก็มีนะคะ ตรงตึกสามารถ เดี๋ยวลองชิมเค้กก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำหน้านิ่มกันนะคะ 120นะคะ
เชฟขาที่อยู่ในหม้อนี้คืออะไรคะ
ที่อยู่ในหม้อนี้นะก็จะเป็นนมนะคะ เราผสมนมลงไปนะคะ แล้วก็ ผสมนมกับน้ำแล้วก็ตอนนี้เราจะใส่พวกเจลาตินไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เจลาตินเลยหน้ามันจะไม่แข็งตัวนะคะ
จะช่วยในเรื่องของความในเรื่องของเนื้อสัมผัสด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เราต้อง รอสักประมาณใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราทำหน้านิ่มก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวหนูช่วยคนดีกว่าค่ะ คุณลูกหมูคะเคล็ดลับความอร่อยของหน้านิ่มของคุณลูกหมูเนี่ยค่ะคืออะไรคะ
เคล็ดลับความอร่อยใช่ไหมคะหนูว่าเราเลือก หนึ่งเลือก คัดเลือกของพรีเมียมแล้วกันเนาะของแบบ แล้วก็ไม่ต้องใส่สารเติมเต็มนะคะ ไม่ต้องใส่ ผงฟูไม่ต้องใส่สารกันบูดไม่ต้องใส่พวกเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือหนูว่า พิถีพิถันนิดนึงในการเลือกวัตถุดิบในการผสม เป็นส่วนผสมนะคะ
เหมือนกับว่าถ้าเราเลือกวัตถุดิบดีของเราก็จะออกมาดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็อย่าไปลด ปริมาณพวกคุณภาพของวัตถุดิบอะค่ะ แล้วเราก็จะได้สินค้าดีๆออกมา ก็อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปคิดมากเรื่องต้นทุนนะคะทำเอาอร่อยนะคะทำเหมือนเราทำทานเองที่บ้านเลยประมาณนี้นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆก็คือทำทานเองกับลูกๆที่บ้านไงคะ แล้วพอเราทำทานแล้วให้เพื่อนทานอะไรเงี้ยเพื่อนอร่อยก็ แบ่งขาย
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เกิดเป็นอาชีพขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ จริงๆก็เมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดจะทำเค้กนะคะ เพราะว่าทำทานแล้วมันอร่อยอย่างโกโก้ตัวนี้ก็จะเป็นโกโก้นำเข้านะคะ ก็คือใช้ของต่างประเทศนิดนึงนะคะของไทยก็ดีอยู่นะคะ
แต่เราก็ต้องเลือกวัตถุดิบ
ใช่
เพื่อกลุ่มลูกค้า
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นการใส่ใจสมชื่อค่ะใส่ใจเบเกอรี่นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นเนาะเราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะในการทำให้ตัวช็อกโกแลตนะคะเข้มข้นขึ้น นะคะก็ใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะ สาวๆที่ลดน้ำหนักก็ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะแล้วก็ถ้าเราไม่ต้องใช้ filling ข้างหน้าช็อกโกแลตพวกนี้นะคะเรากวนเองเนี้ยเราก็จะควบคุมคุณภาพได้ นะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่พวก น้ำมันนู่นนั่นนี่ลงไปอย่างเงี้ยนะแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราซื้อผงสำเร็จมาเขาใส่อะไรลงไปบ้างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยเราก็กวนเองก็แค่ เอาช็อกโกแลตดีๆเข้าไปแล้วก็นมเราก็เลือกคุณภาพดีๆนะคะ เราก็เลือกนมได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอีกส่วนผสมหนึ่งที่จะแบบ เติมให้ หน้านิ่มของเราให้ช็อกโกแลตใครอยากทำช็อกโกแลตทานเองที่บ้านนะคะก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ คืออาจจะไม่ชอบเค้กแต่ชอบกินช็อกโกแลตจิ้มกับขนมยี่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นเหมือน base ตัวตั้งต้นเลยใช่ไหมคะที่แบบใช้เป็นเมนู adapt เป็นเมนูอื่นได้
ใช่ใช่แล้วถ้าเราทำเค้กช็อกโกแลตเป็นเราก็ทำเค้กตัวอื่นเป็นนะคะ นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ของตัวช็อกโกแลตของเราก็เริ่มร้อนแล้ว
แล้วก็ตัวนี้ก็จะคนแป้งนะคะเวลาเราใส่แป้ง ข้าวโพดลงไปต้องรีบคนนะคะต้องคนบ่อยๆไม่งั้นแป้งมันจะเกาะตัวแข็งนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะรอให้ช็อกโกแลตของเราเดือดปุดๆนี่นะคะเทคนิคก็คือต้องให้เดือดนิดนึงนะคะเวลาเราเทเข้าไปมันถึงจะข้น
เชิญชมด้านหน้าได้นะคะเข้าไปดูใกล้ๆได้
ถ้าสมมติว่าเราชอบ เหล้านะ <laughs> เราก็ใส่รัมลงไปนิดนึงนะคะถ้าทำให้เด็กๆทานกลัวลูกเมาเหล้าก็ไม่ต้องใส่นะคะก็ธรรมดาไปนะคะอย่างเงี้ยก็อร่อยละนะคะก็ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆนะคะ
ค่ะในส่วนของเหล้าลำเนี่ยค่ะช่วยยังไงบ้างคะ
ช่วยในเรื่องความหอมค่ะแล้วก็กลมกล่อมนะคะแล้วก็แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เหล้ารัมนะคะ พอเราเดือดปุ๊บนะคะ เราก็เทส่วนผสมของแป้งลงไปนะคะ ถ้าเราอยากทำช็อกโกแลตนะคะ ก็ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็
ใส่พวกไก่อย่างเงี้ย frozen food อะค่ะ
เอากล้วยลงมาชุบนะ คะ แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซเย็นๆ
แล้วก็
เราก็จะได้พุดดิ้งเราก็ได้ช็อกโกแลตกล้วยด้วย
เป็นช็อกโกแลตเคลือบกล้วยนะคะ แล้วก็อาจจะโรยเป็นพวกอัลมอนด์หรือว่าเป็นท็อปปิ้งอื่นๆลูกเกดหรืออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ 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 หรือตอนเช้าจะทำเป็นทาขนมปังก็ได้นะคะ
ร้านอาหารที่เป็น
ไม่ต้องซื้อนูตีล่ามากินเราก็ใช้ตัวเนี้ย
แช่เย็น
เซ็ตตัวปุ๊บเข้าตู้เย็นแล้วเราก็ใช้แทน
ก็ใช้อย่างนี้ได้เพราะ มันก็
ทาขนมปังตอนเช้าอย่างเงี้ยนะคะ ทำเป็นฟองดูก็ได้นะคะทำเป็นเหมือนเอาผลไม้มาจิ้มกินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ถ้าตัวนี้คือสามารถทำเอาไปทำใส่ไส้ขนมปังได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เนื้อช็อกโกแลตของเราเริ่มจะข้นขึ้นแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เนื้อช็อกโกแลตของเราเพิ่มข้นกว่านี้นะคะ เราก็อาจจะเติมผงวุ้นลงไปก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้เจลาตินนะคะ เจลาตินจะเป็นตัวที่ไม่ทำให้เข้ม แข็งมากนะคะ จะทำให้หยิ่นๆ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ใส่ผงวุ้นเข้าไปก็จะแบบเข้มเข้มข้นขึ้น
ก็คือผงวุ้นจะทำให้ตัวขนมเนี่ยแข็ง แต่เจลาตินเนี่ยจะทำให้มันมีความยืดหยุ่นนุ่มๆ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราใช้ทั้งสองตัวก็โอเคเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเราจะทำเป็นเหมือนช็อกโกแลตชุบผลไม้ก็ ทำแค่นี้ค่ะ ใส่แค่เจลาตินลงไป
แค่เท่านี้ก็อร่อยพอทานแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้คือใกล้ได้หรือยังคะเชฟขา
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอไฟเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะ นะคะ
ถ้าเร่งไฟแล้วเราต้องคนตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไม่งั้นแป้งไหม้นะคะ ถ้าเราแบบว่าไม่ชอบแป้งเยอะก็ใส่น้อยๆนะคะ ขนมเราจะสุกแล้ว
โอ้ขนมเราใกล้ได้แล้วนะคะ
เราลองดูนะคะ ถ้าอยากดูใกล้ๆนะคะ ก็เข้ามาดูได้ว่าเมื่อกี้ใส่เนื้อนิดเดียวนะคะแต่ตอนนี้เต็มถ้วยฟอยล์แล้วนะคะ
เชิญชมการทำสาธิตเค้กหน้านิ่มค่ะ กำลังออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวเปิดเตาแล้วชิมได้แล้วนะคะ ถ้าปกติไปตามจอดตามปั๊มปตทนะคะจะมีร้านกาแฟ
ไม่เป็นไรคนแรงๆก็คนไปเรื่อยๆถ้าเราอยากได้ข้นก็คนไปเรื่อยๆค่ะ
วันนี้เจ้าของร้านมาโชว์ ที่ชื่อเค้กใส่ใจเพราะว่าคุณลูกหมูเนี่ยใส่ใจในการทำเบเกอรี่มากแล้วก็เลือกใช้วัตถุดิบ
ใช้ผงวุ้นลงไปด้วยก็ได้ มันก็จะข้นๆนะคะเอาไว้ของเราเสร็จแล้วนะคะนะคะ
ขอ แล้วก็
เรามาดูเค้กกันนะคะ
อ๋อไม่บังค่ะได้เลยค่ะ
ลองมาดมดูนะคะ ก็จะได้กลิ่นช็อกโกแลต หอมช็อกโกแลตนะคะ นะคะ อ๋อ
ลองมาดมนะคะลองมาสัมผัสกับกลิ่น
ไหมหอมมาก เมื่อกี้สังเกตไหมคะว่าไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะนอกจากนมแล้วก็ผงช็อกโกแลตแล้วก็มีผงวุ้นผสมแค่นี้ก็ได้กลิ่นช็อกโกแลตถ้าเราใส่เหล้ารัมลงไปนะคะจะหอมมากกว่านี้อีก
เหมือนเหล้ารัมเป็นตัวชูกลิ่นให้ช็อกโกแลตหอมมากขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะ
ก็เหมือนแต่งหน้าก็ต้องทาลิปถ้าไม่ทาลิปก็จะแบบดูไม่โดดเด่นใช่ไหมคะเหมือนกันถ้าเราทำเค้กช็อกโกแลตทานที่บ้านเนี้ยแต่ว่าเหล้ารัมมันก็จะ ทำทานเล่นๆเนาะขวดนึงก็เป็นพันใช่ไหมคะ แล้วสามีเอาไปกินหมด
นี่เดี๋ยวต้อง คนต้องยังต้องคนอยู่อีกไหมคะเชฟคะ
ละ พอละค่ะ
โอเคค่ะ